ดูสเต็ปของสองหนุ่มก่อนว่าเขาเต้นกันยังไงครับคุณผู้ชมครับน้องๆเต้นตามได้
อ่าสอนก่อนสอนก่อน
ต้องเต้นใหญ่นะ
มา
มียังไงบ้างฮะ
ท่อนฮุกมีอะไรบ้าง
ก็ตอนแรกครับอย่างท่อนแรกก็ยังก็ก็ยังเหววะใช่ไหมก็คือจะมีการวาดมือออกไปตั้งอย่างนี้อ่า
เออ
อ่า
แล้วพอลงมาดีดสามทีปึ้งปึ้
อ๋อมีดีดมีดีด
งปึ้ งอ่าแล้วก็
สามที
ครับผม
มาอีกฝั่งหนึ่ง
ป๊า
ฝั่งนี้ก็มาดีดปึ้ง
บ
ปึ้งปึ้ง
แต่ตรงนี้ต้องเต้นระวังนะครับผมเพราะถ้าใส่ feeling มากเกินไปเนี่ยจะเป็นท่าอื่นทันทีก็จะเป็น
ครับ เออเออทำไมครับ โอ้
ปอนครับโชว์หน่อยครับไม่เอาไม่เอา
มันจะเหมือนเป็น มันจะกลายเป็นท่านี้นะครับ
อ๋อ มันจะมันดูเป็นเลเก้มากเลยนะถ้าอย่างเงี้ย
ท่านี้มันจะเป็นแบบ ใช่ มัน
เล็ก
ลิเกไม่เท่าไหร่ครับมันเหมือนพี่เท่งเถิดเทิงมากเลยครับอย่างเงี้ยครับยกโยกโยกอย่างเงี้ยครับ
ฮิฮิ เออไม่ดีอ่ะต่อต่อต่อ
อ่า ไหนลองให้สองหนุ่มเต้นเลยเพื่อนๆร้องแล้วลองเต้นดูเออห้าหกเจ็ดแปด
ยังเววาวาเวอยู่คนเดียวมันจำเจ Oh girl just want you baby ยังโสดโปรดจีบได้ไหมยอมให้คุณทั้งตัวยกให้เลยทั้งใจ มีไหมใครที่โสดโปรดจีบผมที
ตึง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 
อ๋อ
ถ้าไม่อยากพลาดรายการเด็ดๆจาก You Channel กด subscribe เลย
You Channel โทรทัศน์ของคนรักดนตรี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง.